ถ้าห้างยังไม่ได้ปรับปรุงวัสดุสิ้นเปลืองสิ้นปีจะมีผลอย่างไร ข้อสามสิบเก้ายังไม่ได้ปรับปรุงวัสดุสิ้นเปลืองคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าเวลาเราปรับปรุงวัสดุสิ้นเปลืองมันมีผลกระทบกับอะไรครับ เนี่ย ถ้าห้างยังไม่ได้ปรับปรุงจะมีผลต่ออะไรใช่ไหม เราก็ต้องรู้ว่าเวลาเราปรับปรุงมันเวลาปรับปรุงตอนสิ้นปีมันมันลงปรับปรุงได้สองแบบเท่านั้นเองก็คืออาจจะเดบิตด้วยวัสดุใช้ไป แล้วก็เครดิตด้วยวัสดุ ลงแบบนี้อย่างหนึ่ง ปรับปรุงนะฮะหรืออาจจะลงอีกแบบหนึ่งก็คือเดบิตวัสดุ แล้วเครดิตด้วยวัสดุ ใช้ไป เท่าที่คุณฟังผมมาเนี่ยคุณก็จะรู้ว่ามันสามารถปรับปรุงได้ได้สองแบบเท่านั้นเองหรือ หรือ หนึ่งหรือสองก็ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์จะให้มาอย่างไงนะฮะว่าโจทย์ให้มาอย่างไงเราก็อาจจะปรับปรุงแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่โจทย์ แต่คุณดูสิฮะไม่ว่าจะเป็นวิธีที่หนึ่งหรือแบบที่สองก็ตามเวลาเราปรับปรุง มันก็จะมีแค่เพียงบัญชีอะไรครับบัญชีหมวดห้ากับหมวดหนึ่ง หมวดหนึ่งกับหมวดห้าแปลว่ามีแค่เพียงบัญชีหมวดที่หนึ่งและหมวดที่ห้าเท่านั้นในสิ่งที่ปรับปรุงเกิดขึ้นแปลว่ามันกระทบแค่หนึ่งกับห้าครับคุณดูในช้อยเลยครับ มันบอกว่าถ้าห้างไม่ปรับปรุงมีผลกระทบต่ออะไรบ้าง สินทรัพย์ก็มีโอกาสถูกสินทรัพย์ที่มีโอกาสถูกนะเพราะมันมีหมวดที่หนึ่งอยู่ในนี้ หนี้สินไม่เกี่ยวเลยเพราะตอนปรับปรุงไม่มีหนี้สินเลยเห็นไหมฮะปรับปรุงวัสดุสิ้นเปลืองไม่มีหนี้สินดังนั้นข้อนี้ผิดชัวร์ รายได้ล่ะตอนปรับปรุงมีรายได้ไหมไม่มีรายได้ฮะหมวดสี่ไม่มีดังนั้นข้อนี้ผิดชัวร์ แต่ข้องูถูกทั้งกอและขอ มันไม่มีสิทธิ์ถูกทั้งกอและขอนะฮะข้ององูอ่ะเพราะว่าอะไรครับ เพราะขอมันผิด เพราะขอมันผิดดังนั้นมันถูกแค่กออย่างเดียวดังนั้นข้อสามเก้าตอบข้อกอไก่ การปรับปรุงหรือไม่ปรับปรุงก็ตามมันมีผลแค่เพียงหมวดที่หนึ่งและหมวดที่ห้าเท่านั้นนะครับหมวดหนี้สินหมวดรายได้ไม่ได้กระทบอะไรดังนั้นข้อนี้คุณจะตอบได้แบบ สั้นๆโดยใช้เวลาเพียงสามสิบวิเนี่ย เพราะคุณแม่นมากเลยว่าเวลาปรับปรุงฉันรู้นะว่ามันกระทบหมวดที่หนึ่งและหมวดที่ห้าฉันเลยตอบข้อกอไก่ดังนั้นข้อแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะฮะ คุณควรใช้เวลาเพียงสามสิบวิพอ เพื่อให้ข้ออื่นที่ยากกว่านี้เนี่ยคุณเอาสามสิบวิที่เหลือไปทำไอ้ข้ออื่นที่ยากกว่า ดังนั้นข้อนี้ถือว่าเป็นข้อข้อแจกสำหรับคนที่มีทักษะพื้นฐานดี